สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมไม่บันเทิงก็บรรลัยครับ วันนี้ผมจะพา มาดู53โครงไก่ครับนี่ รถเชงลองทำเล่นดูครับนี่ นี่ครับ ตอนแรกก็ยังไม่ถึงกับสภาพแบบนี้นะครับ ตอนแรก ผมนี่ ผมใส่บังโคลนหลัง แล้วก็บอสเป็นบอสธรรมดาถังเป็นถังเดิมครับ อันนี้ผมก็ซื้อถังมาเป็นถังมิเนียม แล้วก็ซื้อบล็อกมาครับบล็อกแบบกระดานเลยเดี๋ยวผมพามาดูครับวันนี้ นี่นะครับนี่คันนี้แปลงเป็นใส่เป็นถังดีมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูทีละชิ้นเลย
Okay.
นี่สูงว่าประมาณนี้ครับ ตูดหลังผมว่ามันยังไม่เตี้ยมากครับ มันยังโด่งๆอยู่เดี๋ยวผมว่าจะซื้อโช้คใหม่หรือแมนก็ ใส่ตัวถอยโช้คครับให้มันมาหลังให้รถมันเตี้ยครับนี่ ก็คันนี้ผมก็เคยลงไปหลายทีแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นสเต็ป53ล่างเดิมครับคันนี้ก็ เดี๋ยวผมมาดูเพื่อใครอยากได้ทรงครับนี่ คันนี้โลเป็นโล1.2ครับยาง 1.75 ครับ อันนี้โลก็โลธรรมดาครับ แล้วก็กระบอกโช้คเป็นกระบอกโช้คกึ่งครับเป็นโช้ค ชุดหน้าเป็นของดีมครับกระบอกโช้คกึ่งนี่แล้วก็มีบูทเลสครับดุมก็เป็นดุมเจาะ ฝั่งนี้ก็ นี่ครับ เจาะฝาดำครับแล้วก็มือลิงพอดนี่ ครับสูงก็เตี้ยๆเลยครับโหลดหน้าเกือบสุดครับแต่ว่ามันมีระยะ ยุบตัวเยอะพอสมควรครับนี่ ก็ไม่ถึงกับสุดมากครับนี่ไม่ชนกระบอกโช้คครับ ส่วนแผงคอผมใช้เป็นแผงคอมิเนียมครับนี่ ตัดโช้คหน้า2 นิ้วครับนี่ แล้วก็จำขึ้นไปอีกครับแต่ว่ามีระยะยุบครับ นี่เลย ล่อ มอทะบางคนอันใต้นะครับ นี่ ครับแล้วก็มา แฮนด์ อันนี้ผมไม่ได้ปาดแล้วย่นเข่าครับยังเป็นทรงเดิมอยู่ นี่ครับแฮนด์เล็กอยู่ครับแล้วก็ถอดไม้ถอดไฟหน้าอะไรออกหมดเลยครับนี่แผ่นเปลี่ยนใสๆแบบนี้เลย นี่ครับ ส่วนประกับก็ ประกับอันนี้ผมจำไม่ได้เป็นประกับอะไรครับผมไปค้นหาเจอผมก็เลยเอามาใส่ครับแต่เป็นน่าจะเป็นประกับทดลองครับนี่ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มี ท่อกรองเลดครับนี่ ครับ นี่แผงคอ แผงคอถ้าถามว่ามีเนียมดีไหมผมว่ามันดีนะมันเบานะบางคนเขาบอกว่า ไม่ใช่บางคนบอกหรอกผมเคยเห็นเขาว่าเขาใส่กันแล้วฮัก แล้วอะไรผมใส่มา2 ปีแล้วนะยังไม่ฮักเลยครับทั้งยกโล่ทั้งอะไรก็ไม่ฮักครับใช้ของดีๆหน่อยอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมใช้ของอะไรแต่ว่า ซื้อมาประมาณพันตอนนั้น1,700กับ2 ปีที่แล้วแต่ว่าใช้ทุนนะ อัดหลุมยกล้ออะไรก็ไม่มีฮักครับอันนี้ก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้ครับนี่ แล้วก็ ไฟเบอร์ผมก็ปาดทิ้งเลยเนี่ยครับ ของรอยซีฟนะครับมันจะยาวมาเงี้ยประมาณนี้ครับผมตัดทิ้งเลยผมไม่อยากพับไม่เป็นด้วย <laughs> ผมกลัวไม่สวยผมก็เลยตัดทิ้งเลย ตัดออกแล้วสายลาดเอาครับนี่น็อตไม่มีสักตัวครับ นี่เอาสายลาดเอาครับนี่ แล้วก็ นี่อันนี้เป็นสวิตช์กุญแจครับนี่ เป็นสวิตช์ off run ครับนี่ นี่ครับก็ใส่แบบนี้รถชิงครับนี่ทรง แล้วก็มา นี่ท่ออันนี้ท่อของ DSB ครับนี่อันนี้ผมปลายมันตามจริงปลายไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับ นี่ผมต่อครับเอาท่อกองเลียนนะครับมาต่อให้มันยาว ยาวแล้วดียังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมเห็นเขาต่อผมก็เลยต่อตามครับ <laughs> แล้วก็มี arm ครับ arm เป็น arm ย่นเนี่ยครับซื้อสั่งมานะครับ ตอนแรกมันตรงนี้ถ้ามุดย่นเขาลึกนะครับมันติดขานตรงนี้ครับ นี่ผมก็ ตัดทิ้งเลยครับนี่ให้มันเหลือแค่นี้ให้พอมันแบบว่า ยึดกันอยู่ครับแต่ว่า ย่นเข่าครับนี่ โค้งก็ผมตัดทิ้งครับ โค้งมันจะมีตรงนี้ครับเล็กขึ้นมาประมาณนี้ครับอันนี้ผมก็ตัดทิ้ง ตรงนี้ผมก็ตัดออกครับรอยผมเป้า ผมเอาแก๊สเป้าแล้วผมกดท้ายลงครับกดท้ายให้มันเตี้ยลงกว่า
Okay.
เก่านิดนึงครับตอนแรกมันจะเหลี่ยมหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับโค้งอะไรก็ตัดทิ้งหมดครับนี่ใช่แบบนี้เลย ตรงนี้ก็ดัดเอาครับแล้วก็มีถังมิเนียม ใครสมมุติว่าใครจะแปลงใส่ถังมิเนียมนะครับบางคนเขาก็นี่ครับมันเป็นเล็ก นะครับเล็กยึดแบบนี้อันนี้ผมใช้เป็นเล็กฝาดำหลังของเดิม110ครับนี่ มาออกติดเลยครับอันนี้ผมก็ตัดหูตรงนี้ออกครับถ้าสมมติเทินหูนี่หน่อยมันจะเชิงจะสูงไปหน่อยนะครับผมก็เลยอยากได้ต่ำๆผมก็เลยตัดออกผมนี่ครับออกติดตะโครงเลย แล้วก็ เอาถังดีมนะครับมา วางตรงนี้ครับแล้วก็ลอยน็อตครับนี่ ส่วนตรงนี้บางคนเขาก็เอาแบตรองก็ได้ครับเนี่ยให้ถังน้ำมันตรงข้างล่างครับมันทะแบตก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมก็ออกเหมือนกันครับนี่ทำหูขึ้นมาครับ ให้มันแข็งแรงหน่อยครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ นี่ครับ ผมทำหูขึ้นมาให้มันยึดกะถังครับผมกลัวถังมันฉีกมันถังมิเนียมด้วยครับนี่ แล้วก็ ถ้าใครจะแปลงนะครับมันก็มี ซื้อถังใหม่แล้วก็ มีปั๊มติ๊กอันนี้ปั๊มติ๊กผมก็ใส่เป็นของดีมซูเปอร์คัพครับนี่ อันนี้ใส่เป็นของดีมซูเปอร์คัพแล้วก็เบาะ ผมน่ะ ใช้เป็นของเวฟ110ตอนนี้ผมมาลองปุ๊บ มันใหญ่ครับเวฟ110นะครับไอ้ตรงเนี้ย มันจะบานหน่อยครับแล้วนี่ทรงเวลานั่ง มันติดขาครับผมก็เลยปาดเองเลยผมแก้ผ้าออกแล้วผมก็ เลาะเนี่ยครับให้ตรงนี้มันเลียวตรงนี้มันก็ยังเป็นทรงของ110อยู่ครับบอสดีมผมก็มีเนี่ยอันนี้บอสดีมอันนี้มันก็เล็กเกินครับมันไม่ค้ำบอสมันลุก เนี่ยครับเป็นบอสสังกะสีแบบนี้เหมือนกันครับ นี่ผมก็ ปาดเลาะเลยครับแล้วก็เจาะอันนี้ <laughs> ฝาตรงนี้ ถังเมียมันหายครับใส่ฝาอูชิแทนนี่ครับแล้วก็มีเจาะรัดท้ายครับแล้วก็ กดท้ายตรงนี้ผมก็ตัดทิ้งครับนี่ถ้าสมมติใครชอบสูงแบบนี้ก็นี่เลยครับตูดผมกดได้มานิดเดียวครับ นะครับ โชคหลังก็ไม่รู้ว่าความสูงมันเท่าไหร่ครับรอยซื้อมาตั้งนานนะครับผมก็ เลยใส่ไปก่อนครับนี่แล้วก็ มีสเตอร์โซ415สเตอร์ครับอันนี้ผมใส่30ครับลองได้201เมตรดูครับ อยากลองเล่นทางสั้นครับนี่ก็ประมาณนี้ครับดุมก็เป็นดุมเล็ก อันนี้มันเป็นดุมของ เนี่ยครับที่ว่ามันใส่ดิสหลังได้ครับผมก็เลยเอามาใส่ไปก่อน นี่ครับ ส่ง ผมอยากตามจริงเนี่ยผมว่าจะดัดท้ายนะครับให้มันเรียบหมาแบบ สูงนะครับผมว่ามันสวยนะเหมือนพวกดีมนะครับเดี๋ยวรอเป่าดัดอีกทีนึงครับเดี๋ยวลองทำดูครับก็ประมาณนี้ครับ นี่เลย คันนี้ก็ยังเป็นสเต็ปเดิมครับ53 ล่างเดิมครับรอยเครื่อง แต่ผมลงคลิป ก่อนๆนะนั่นไปนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยครับก็เครื่องยังเป็นเครื่องเดิมเครื่องของ53ล่างเดิมมาเครื่องเกือบ2 ปีแล้วแหละครับ ส่วนแบตนี่ครับ แบตนี่เป็นแบตลิเธียมครับแบตเบา แล้วผมก็ใส่อันนี้เป็นดีเลย์ปั๊มติ๊ก ก็ประมาณนี้ครับพักเท้าอะไรก็ถอดออกเลยนี่ เป็นวัยรุ่นโขงไก่ครับ นี่ บอนี่บอสังกะสีเลยครับนี่ ผมให้ดูนี่ บางเทียบนะครับไม่มีความนุ่มเลย แล้วก็ถ้าใครใส่ถังดีมนะครับเราใส่บอแบบนี้ ต้องระวังไอ้ นะครับปั๊มตรงปั๊มติ๊กนะครับระวังมันหัก ผมอันนี้ผมก็ตัดเล็กดัดเล็กนะครับให้มันค้ำอยู่กับบอครับไม่ให้มันถูก ปั๊มติ๊กนะครับเดี๋ยวมันหัก นี่ผมก็ค้ำอยู่มันก็อยู่นะครับก็ครับก็ ไม่มีอะไรครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอจัดทรงจัดอะไรให้มันเตี้ยกว่านี้ครับ อันนี้ด็อกเตอร์ครับ โดยตอนนั้นใส่ไว้ไล่รถ <laughs> ก็ ใส่ไว้เดี๋ยวถอดออกครับนี่ ครับผมลองติดเครื่องให้ดูครับ นี่สวิต นี่ครับนี่สวิต สังปั๊มติ๊กต่างครับเดี๋ยวลองสตาร์ทดูคันนี้ก็เป็นน้ำมัน E85 ครับ เครื่องมันไม่ร้อนมันก็สตาร์ทยาก นี่ <laughs> โคตรเฟี้ยววัยรุ่นโค้งไก่ครับ <laughs> ลองผมเบิ้ลให้ดู นี่ครับน้ำมัน E85 เสียงก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองทำเล่นๆดูครับว่ามันจะวิ่งดีไหมครับลองทำถังสั้นดูครับอันนี้ก็ เรียบร้อยทิปไอเครื่อง M คันนี้ไฟเลี้ยวบังลมครับแล้วคันแดงผมมีคันนึงอยู่ในบ้านผมว่าจะขึ้นใหม่ละซื้ออะไรมาเกือบครบแล้วครับอันนี้ก็จอดจนฝุ่นจับหมดแล้วครับนี่ ครับ <laughs> จอดไว้นานเลยครับไม่ได้ขี่คันนี้ปั๊มติ๊กพังครับคันนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรครับปกติครับก็ถ้าอยาก ให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องไม่บันเทิงก็บรรลัยด้วยครับผมครับ